ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และชาวเพจ Facebook ทุกคนทุกท่านนะครับ ครับขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิร์ธสายจกรถแมคโครซิ่งนะครับ อ๋อ สำหรับคลิปนี้ก็พามาชม เซียนเล็กครับนี่ ขุดสระนะครับ เป็นสระโคกหนองนาโมเดลนะครับนี่เป็นสระสี่เหลี่ยมนะครับ สระลูกนี้จะมีตะพักอยู่สามชั้นนะพี่น้องเดี๋ยวจะลงไปเจาะอีกชั้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บมุมนะครับ นี่นะครับมุมแรกนะครับ มุมแรกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่สองนะครับ การยืนเก็บมุมแบบนี้นี่จะยากนิดหนึ่งครับ เพราะว่า ไม่ได้อยู่ในแนวระดับสายตานะครับต้องกะเอานะพี่น้อง ต้องปัดเอานะครับ นี่ปัดเหมือนฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ผมปัดเอานะครับนี่ ถือว่าขุดได้สวยนะครับขุดได้ เนียนอยู่ครับ ตรงนี้เลยครับ นี่ครับค่อยๆเกาครับมันต้องเป็นแบบนี้นะครับต้องใช้ฟันนะครับต้องใช้ฟัน แต่งเอานะครับขูดแต่งเอาครับเพราะว่า ปีก มันถึงสุดขีดขอบปีกแล้วนะครับมันไปไม่ได้ครับ เราต้องใช้วิธีนี้นะครับ สุดยอดครับ ตอนนี้ก็เริ่มทำมุมต่อไปแล้วนะครับ ทำมุมที่สองนะครับ กำลังเก็บขอบอยู่นะครับ เก็บขอบบนนะครับ เก็บเบิร์มชั้นบนนะครับนี่ อ๋อโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้พี่น้องได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับผลงานการขุดนะครับ ของอาจารย์เล็กนะครับนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับพี่น้อง สวัสดีครับ